2 1เมา
คีล่าสัตว์
เฮ้
เมา
ช่วยปรบมือหน่อยเลย
สัตว์
เจ้า
ขาแชคาด
เฮ้
ขาแชคาดลงน้ำมันออกมาให้หมดลงน้ำมันออกมาให้หมด
เฮ้
มันข่าวัว
เหมียวเหมียว
มันข่าควาย
ห้องห้อง
อีกสักรอบหนึง อีกสักรอบหนึง1 2 3
เมาคี
เอาปรบมือตามจังหวะ
เมาคีล่าสัตว์
เฮ้
ขาแชคา
ปรบมือ
ขาแชคาด
ปรบมือ
ลงน้ำมันออกมาให้หมดลงน้ำมันออกมาให้หมด มันข่าวัว
เหมียวเหมียว
มันข่าควาย
เหมียวเหมียว
เออแตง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 
อ้าวพระอาจารย์นำมาช่วยได้ไหมกลับอ่ะ
31 seconds, and we're gone for auto sequence start.
เมเจอร์ซีนีเพล็ก
จันทโครพเวอร์ชั่น 2025
ตัวอยู่ในลำโพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกกอก
เอ้ย
โอ้โห
จันทโครพเป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัต
เอาอีกทีนึงเพื่อนบอกเอาอีกทีนึง
พระองค์ทรงรักพระโอรสดั่งดวงพระทัยของพระองค์เลยทีเดียว
โอ้โหเอ้ย
ดังนั้นพระกุมารจึงแวดล้อมไปด้วยพระพี่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากพระกุมารจะต้องไปปกครองบ้านเมืองในภายภาคหน้า จึงจำเป็นจะต้องศึกษาวิชาทุกแขนง อันเป็นประโยชน์ต่อการปกครองของตนในอนาคต วันหนึ่ง ในขณะที่ทรงเพลิดเพลินอยู่ในพระราชอุทยานนั้น พระราชาก็ทรงรับสั่งให้พระกุมารเข้าเฝ้า แล้วรับสั่งให้พระกุมารไปศึกษาศิลปะวิชาการกับพระฤาษีในป่า
พระกุมารก็ยินดีปฏิบัติตามพระประสงค์พระราชบิดา และเดินทางไปอยู่กับพระฤาษี
วันนี้ข้าจะทดสอบเจ้าในวิชาเต้นบีบอย
เดี๋ยวนี้พระผมจีวรไม่เหมือน
เจ้าเต้นได้หรือยังไหนลองเต้นโชว์ข้าสิข้าจะประเมินแล้วเนี่ย
พร้อม music มา
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เต้นได้เซ็กซี่ขยี้ใจมาก
สุดยอด นี่
ณเดชน์ชิดซ้าย โดมปกรณ์ลำชิดขวา
อ่าฮะพอมองข้างหน้า
คู่แข่งไทม์ไทย
อ่าฮะเขาคือ
ทำทำไมเนี่ย
คู่แข่งพลพล
I'll let you go and we go another round with the flow.
เออดีผ่าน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 
หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว เจ้าชายจันทโครพก็เข้าไปกราบลาพระอาจารย์ กลับบ้านเกิดเมืองนอนของตน ว่าแล้วพระฤาษีก็หยิบผอบเล็กๆ ส่งให้
พี่แบงค์นี่บ้านผมไม่เรียกพระอบนะเนี่ย
อย่างหนักแน่น
อันนี้น่าจะเจ้าอาวาสอบ
จันทโครพ
ใหญ่จัด
เจ้าจงเก็บไว้กับตัว
อ้าวไม่ได้ไปแล้ววะ
จงจำไว้
โมลากระเด็นแล้วลูก
เจ้าจะเปิดผอบได้ ก็ต่อเมื่อถึงเมืองของตนแล้วเท่านั้น อย่าเปิดในระหว่างเดินทาง มิฉะนั้นเจ้าจะประสบอันตรายถ้าไม่เชื่อฟัง จงจำไว้นะจันทโครพ
ครับท่านอาจารย์หลานจะเปิดผอบก็ต่อเมื่อหลานถึงบ้านเมืองของหลานเท่านั้น
และแล้วจันทโครพก็มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านเมืองของตน เมื่อถึงเวลาเสวยอาหารกลางวัน ก็เข้าไปนั่งใต้โคนต้นไม้ แล้วควักห่ออาหารที่เตรียมไว้ก่อนลาพระอาจารย์มาเสวย ในระหว่างทาง เจ้าชายหนุ่มก็ทรงครุ่นคิดถึงผอบที่ติดตัวมาตลอดเวลา และแปลพระทัยว่าอะไรหนอที่อยู่ข้างในนั้น ยิ่งนึกก็ยิ่งอยากเปิดดู
และในที่สุด พระองค์ก็ตัดสินพระทัยผิดคำพูดโดยการเปิดผอบออก และในทันทีนั้นฝาที่ถูกเปิดออกก็มีหญิงสาวผู้เลอโฉมปรากฏออกมาในผอบนั้น
โมลาเป็นแดนเซอร์ลำไยเอ้ย เอาเฮ้อะเฮ้อะเฮ้อะจันทโครพเต้นไป
ชอบมารูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยพี่อะชอบ
ไม่เกี่ยวกับเราเลยจันทโครพ
ชอบมาซื่อสัตย์อวบอัดแบบเนี้ย
อันนี้ไม่น่าโตเลย
ชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องอะไรของราคารักกันชอบกันไม่ต้องวัดเงินตราให้รักจริงๆเธอจ้ะและกลัวจะไม่กลัวจะหลอกหลอกลิงไม่จริงดูว่าจะอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา
อ๋อนายจ๋าหม่อมฉันชื่อโมราเพคะ พระฤาษีใส่หม่อมฉันไว้ในพระอบใบนี้ หม่อมฉันดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เป็นอิสระเสียที โอ้ my god คุณเจกี Hi hi โลกมนุษย์มันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้ my god โอ้หล่อ handsome so cute so cute เป็นตาฮักหลายๆ ผู้บ่าวบ้านไหนเนาะฮอฮอฮอ
โอ้สวยขยี้ใจมากสาวผู้นี้
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึ ทอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
โอ้ยเจ้าพี่เพคะ น้องโมรากระหายน้ำมากๆเลยเพคะ น้องจะเดินไม่ไหวแล้วเพคะท่านพี่ โอ้ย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 
เพื่อน้องพี่ทำได้เสมอ ต่อให้พี่ต้องยอมเสียเลือดหมดตัว พี่ก็ยอมเพื่อน้องยาหยีคนดีของอ้าย
ไม่พูดพร่ำทำเพลง เจ้าชายจันทโครพก็ใช้พระขรรค์แทงเนื้อ รินพระโลหิตให้โมราดื่มแก้กระหาย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พระฤาษีพูดนั้น ก็ปรากฏว่ากำลังจะเป็นจริงแล้ว ว่ามีโจรป่าแอบซุ่มในพุ่มไม้ใกล้ๆนั้น เขาแอบดูความเคลื่อนไหวของทั้งคู่อย่างเงียบๆ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเจ้าสองคนมาบุกรุกถิ่นของข้าทำไม อยากตายหรือยังไง
วาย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 โจรป่าค่ะท่านพี่ Help me Help me Help me please เลยค่ะ
ไอ้หนูปล่อยให้โจรป่าปาดคอโมลาไปเลยลูก
ป่าไม้ไม่ใช่ที่ของผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ เราไม่อยากหาเรื่องกับท่าน ได้โปรดถอยไป
แต่เราอยากหาเรื่องกับท่านน่ะ ทำไมหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า
นางโมราวางพระขรรค์ไว้ตรงกลางชายทั้งสอง เป็นจังหวะที่โจรป่าได้โอกาส
ชาวบ้านบรรใจตีไม่ใช่เหรอ
เพราะกำด้ามพระขรรค์ได้ จึงแทงเจ้าชายจันทโครพสิ้นพระชนม์อยู่ตรงนั้นเอง
อ้อ อ้ออ้อ น้องโมราของ พี่
โอ้พี่โจรรูปหล่อของอีฉันไหนๆอีฉันก็โสดแล้ว แล้วความสวยของน้องยาหยีเนี่ย พอจะมัดใจและขยี้ใจพี่โจรได้ไหมคะ อ๋อ
ได้ เดี๋ยวพี่รับเซ้งมือสองต่อเอง ไป เราไปโซโล่กันเลย พร้อมไหมคนสวย Are you ready? Let's go!
เมื่อตื่นขึ้นมาไม่พบสามีใหม่ โมราก็หลงทางในป่าแต่เพียงลำพัง และรู้สึกหิวอย่างมาก นางไม่รู้ว่าจะหาอาหารอย่างไร จึงได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น
ฝ่ายพระอินทร์เมื่อเล็งทิพเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อสอนบทเรียนแก่โมราให้เข็ดหลาบและช่วยชุบชีวิตจันทโครพ แล้วพระองค์ก็แปลงร่างเป็นเหยี่ยวคาบชิ้นเนื้อไว้ในป่า
คนสวยจ๊ะ จะให้อะไรแลกเปลี่ยนกับเนื้อชิ้นนี้ดีล่ะ
ท่านเหยี่ยวจ๋า น้องโมราคนนี้ไม่มีอะไรที่จะแลกได้ นอกเสียจากความสวยและความเซ็กซี่และเรือนร่างอันเชฟบะ
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน
ไอ้จันทโคลบไม่ต้องเต้นตายแล้ว
ลอง บอกหน่อยเถอะนะ
หนูพร้อมที่จะถวายตัวแล้วเพคะ ท่านเหยี่ยวจ๋า Are you ready?
เจ้าเป็นหญิงชั่วร้าย แม้ว่าเจ้าจะมีสามีที่แสนดี ก็ยังแบ่งใจให้ชายอื่นที่ตนไม่รู้จักมาก่อน เมื่อโจรป่าหนีไปจากเจ้าตอนนี้ ก็ยังยกกายให้เป็นภรรยาของเหยี่ยวอีก เพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งชิ้นเนื้อเท่านั้น เจ้าพร้อมที่จะสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานโดยปราศจากยางอาย เราจะเสกให้เจ้าเป็นชะนีโอ้มันลึกกึกกีมันลึกกึกกีมันลึกกึกกีเพียง
ทันทีที่สิ้นคำของพระอินทร์ร่างโมราก็กลายเป็น
พระอินทร์แปลงร่างเป็นกระหัง
ไม่ใช่
ชะนี
กระหังอะไรล่ะ
ส่วนเจ้าเราจะร่ายมนต์ให้ฟื้นคืนชีพ เราคือพระอินทร์เจ้ามีกรรมแต่หนหลัง
อะไร
โมราเป็นหญิงชั่วร้ายที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองของเจ้า หญิงที่เกิดมาเพื่อจะเป็นภรรยาของเจ้า ที่แท้จริงแล้วเป็นธิดาพญานาค
และแล้วเจ้าชายจันทโครพก็ได้พบเนื้อคู่ในอนาคตของพระองค์มีนามว่านางมุจลิน
ไอ้นี่ พระอินทร์บนสวรรค์มีสุกี้ตีน้อยแน่เลย
ทันใดนั้นเอง โจรป่าที่ซุ่มมองอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่โลโก้
ก็ได้วิ่งเข้ามา แล้วก็ฆ่านางมุจลิน จึงทำให้จันทโครพได้รักกับโจรป่าแบบเปิดเผย ทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสกันและครองรักกันตราบนานแสนนาน
จันทโครบจะไปทำมาอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย
บ่มีอิหยัง
เออ
มาพังทลาย ความมั่งเงาสองลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม
แก่ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หอมด้วยหอมด้วยได้รักกันจริง
ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยา
โอ้โห
เหมือนพ่อพาลูกมาส่งโรงเรียนเลย
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้
ไม่ใช่
ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์
เขาแต่งงานกัน
ควรมีความซื่อสัตย์ความอดทน และการรักษาคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญ
จันทโครบรักกันจริงเปล่า
เราควรยึดถือเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ
จบแล้วครับปรบมือดังๆ โอ้โห